ถ้ามาโคราชแล้วไม่มาที่นี่ ถือว่าพลาดมาก วัดที่ไม่ได้มีดีแค่ความศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเรื่องอะไรก็สำเร็จ วัดศาลาลอย จุดเริ่มต้นจากการเสี่ยงทาย ลอยแพรูปศาลาของท้าวสุรนารี หรือย่าโม วีรสตรี คู่เมืองโคราช จุดที่ต้องมาเช็คอิน คืออุโบสถหลังใหม่ รูปเรือสำเภาที่ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น สวยงามมากด้วยการประดับกระเบื้องดินเผาด่านเกวียนทั้งหลัง มาถึงแล้วห้ามพลาด กราบสักการะอัฐิของย่าโมที่สถูปเจดีย์เพื่อเป็นสิริมงคล และขอพรเรื่องความสำเร็จในชีวิต ให้รุ่งเรืองเหมือนเรือสำเภา นอกจากนี้ในวัดยังมีมุมธรรมชาติ น้ำตกเทียม และสวนสวยๆ ให้เรานั่งพักใจ ถ่ายรูปชิลๆ ไม่ใช่แค่วัด แต่เป็นแหล่งพักผ่อนทางจิตวิญญาณจริง ๆ ใครมาโคราช อย่าลืมแวะมาที่วัดศาลาลอย วัดศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองที่มีทั้งประวัติศาสตร์ และความงามทางสถาปัตยกรรมรอคุณอยู่ครับ